เป็นคนเก่งดีมีความสุข เพื่อที่จะเติบโตเป็นกำลังของประเทศชาติอย่างมีคุณภาพต่อไป
เพราะฉะนั้นป้าอยากให้เตรียมร่างกายให้ดีนะคะระมัดระวังในเรื่องอุบัติเหตุ เราต้องดูแลร่างกายเราออกกำลังให้สม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่จะทำการแข่งขันให้จนจบซีซั่นให้ได้
ความคิดสร้างสรรค์สำคัญ แล้วก็ความแข็งแรง แล้วก็ความพร้อมเพรียง ความสามัคคีของเด็กก็สำคัญค่ะ
พอเรามีคอนเซปต์ที่ชัดเจนเนี่ยเราอย่าลืมโจทย์ของเวที To Be ว่าเราเน้นเชิงสร้างสรรค์ ดังนั้นน้องๆสามารถที่จะ create แล้วก็ทำอะไรมาแบบให้เราว้าวได้ในหลายรูปแบบ
สื่อสารออกมาให้ชัดเจน แล้วก็สนุกสนานเนาะมีความเป็น TO BE NUMBER ONE มีความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันแบบนั้น
อยากให้ทุกทีมนะคะ ได้สวมใส่ความมั่นใจแล้วก็รอยยิ้มมาบนเวที To be number one
อย่าลืมความมั่นใจกับความเป็นที่เราใส่เสื้อผ้าพร้อมกับ TO BE NUMBER ONE ด้วยค่ะ
เพราะเรื่องของการเต้นมันสนุกมันมีความสุข มันก็รักษาได้ทั้งโรคทางกายและโรคทางใจ